ได้ได้แต่ปลาคอน้อยตัวเดียวนี่ ที่นี่นี่จะมันแพงคือปลา
ได้หลายบ่ล่ะ
ได้แต่ไอ้ปูนี่ได้ปลาข้อน้อยตัวเดียวนะเจ้าน่ะนะจะมันไม่มีปลาซะ
บ่ต้องมากบเกลื่อน แพงแน่นะทงเนี่ย แพงไปสกินเด้เนี่ย
เอา ข่อยเขาไม่ได้เหยียบเขาเหยียบน้ำเนี่ยข่อยมาปลาขวานจะไอ้ปลาตัวเดียวหันนั่น
ห่วย บ่ได้เหยียบเขาเหยียบน้ำปลาปูนี่ก็เป็นของกูเด้เนี่ยกูเป็นคน เป็นเจ้าของนาเด้เนี่ย
เอาปูก็สิแพงแต่เดี๋ยวนี้
แพงสุย่างเหรอเนาะ ป้าโถบ่ได้แล้วเด้เมื่อกูต้องไป ขึ้นเฮือนพยาบาล
ฮะ อุ้ยอย่าขึ้นพออย่าขึ้นพอจะจะไปขึ้นยังแพงยังไม่จะบอกพยาบาลภาษาเอาปลาตัวเดียวนึงอ่ะ
ใส่ ใส่ปูนไม่อีกตัวนาน หูบ่เนี่ย กูลืมติดป้ายไว้แต่ว่ากูบอกทั่วบ้านทั่วเมืองเลยกูเลยมา ลักปลาลักปูกู ไหม
ฮะ
ปรับไหม
รับไหม
มึงจักจักตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สามสิบตัวรวมกับปลาปูเป็นสิบตัวพอดีสิบตัวกับสิบเทีย
สิบเทีย
มึงยอมบ่สันบ่ยอมกลับไปเห็นพยาบาลยอมบ่
ว้ายภาษาเนี่ย อันปรับไหมสิบเทียหนึ่งข่อยบ่ย่านจากเม็ด
เออ แต่ว่ากูไหมเรามึงหามไปบอกพ่อแม่มึงดิ
ข่อยบ่บอก
เออ
สิบเทียข่อยบ่บอก ไปมองไหน
ปลาเขานี่ละปลาเขาล้มๆเนี่ยไป
เออข่อยให้ขาที่เขินอยู่ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
มึงเอาอีกติ
เออ
มึงหามห้องเด้อ
เออบ่ห้องบ่ห้อง
นี่ละเขาลงปลาเขานี่ละ
เออเออเออมึงนี่สิ
เออไปไปไปพาไป
สิบเทียเด้สิบเทีย
เออเอาหมูบลงหมูบลงมามาให้ได้มา มามา มาเอาปลาออกมาปลาเอาปลาขอนอีกแล้วเร็วมา
ฮะ
มา เออ
พ่อไง
พ่อใหญ่ปรับทีเดียวเท่านั้นพอแล้วเออ
เทียเดียวหนึ่ง
เออพอแล้วพอแล้วทีเดียวพ่อใหญ่บ่ปรับ
อีกเก้าเทียเด้
เออบ่เป็นหยังพ่อใหญ่เอาทีเดียวพอแล้วกันไปเลยนะ
บ่บ่แล้ว ข่อยบ่แล้ว อีกเก้าเทีย ถ้าเจ้าบ่ให้ข่อยข่อยบอกพ่อบอกแม่ข่อยแท้
แม่ม ไม่ละ
อีกเก้าเทีย
อย่าบอก อย่าบอกพ่อแม่มึงเถอะละ เอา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 มือหนาเลยบ่
ฮะ
มือหนามือหนาซะพ่อใหญ่บ่ไหวแล้ว ขาพ่อใหญ่อ่อนบ่เหรอโอ้ย เออ
มืออื่นเก้าเทียเด้
เออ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 มือยังมายังมาไหม
ถ้ามืออื่นข่อยบ่เห็นเจ้าเด้อข่อยบอกพ่อบอกแม่ข่อยมาไหมเจ้าแท้ เทียเดียวหนึ่งข่อยบ่ยอมข่อยบ่ยอม
เออเออ เออเออโอ้
มาเอื้อนข่อยจะมาหนีอีก
มันน่าเลยกูโอ้ยมันน่าเล่นกับเล็กน้อยเลย ปวดเอวกับปวดโอ้ยบ่ไหวแล้ว